蜗牛和它的硬壳屋 หอยทากและบ้านที่แข็งแรง 很久以前，蜗牛身上没有拖着硬壳屋。นานมาแล้ว หอยทากไม่ได้ลากบ้านของมันไปด้วยกับมันตลอดเวลา 一只蜻蜓被雨水打落在蜗牛的屋边。它央求道：“蜗牛兄弟，你让我进屋躲雨吧。”แมลงปอตัวหนึ่งถูกฝนถล่มใกล้บ้านของหอยทาก เขาขอร้อง พี่หอยทาก ให้ฉันเข้าไปในบ้านเพื่อหลบฝนด้วยคนนะ 这时，又有一只蚂蚁说：“蜗牛大哥，让我进屋躲雨吧，雨水快要把我冲走啦。”ในเวลานี้ มดอีกตัวหนึ่งพูดว่า พี่หอยทากให้ข้าเข้าไปในบ้านเพื่อหลบฝน ฝนกำลังสาดใส่ข้า 蜗牛说：“这是我的屋子，谁也不许进来。我要睡觉了，快滚开！”หอยทากพูดว่า นี่คือบ้านของฉัน ห้ามใครเข้ามา ฉันจะนอน ออกไปจากบ้านของฉันให้หมด 大雨停了，蜗牛想到，大家都想占用我的房子，现在我走了，别人会不会乘虚而入？ เมื่อฝนหยุดตก หอยทากคิดว่า ใครๆ ก็อยากมาครอบครองบ้านของฉัน เมื่อฉันไปแล้ว คนอื่นจะมายึดครองมันไหม 从此，蜗牛不管走到什么地方，也不管天晴还是下雨，都把房子背在身上。ตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าหอยทากจะไปที่ไหน ไม่ว่าแดดจ้าหรือฝนตก หอยทากก็จะแบกบ้านไว้บนหลังของมันเสมอ 天长日久，房子和蜗牛身上的肌肉脸粘连起来，再也取不下来了。เมื่อเวลาผ่านไป บ้านและหน้ากล้ามเนื้อของหอยทากก็เกาะติดกัน และไม่สามารถถอดออกมาได้อีกเลย ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ